สวัสดีครับช่องยิป Channel ครับ กับพี่พุทธครับ วันนี้มีหมาอะไรมาโชว์ครับเนี่ย พันใน
เยอรมันเชฟเพิร์ดครับ อาซิช ภาษาไทยอาซิเชียน <laughs> ที่รู้จักกัน แม่พันธุ์ครับ
อันนี้เป็นตัวเมียครับ
ตัวเมียครับ มา นี่
ครับ
มันไม่ได้มากับพี่มันโทรหาพี่ ไม่เอาเข้ามา หรือมันก็แน่นอนอยู่แล้ว มันไม่ได้เกี่ยวกับพวกพี่พี่มาสองคนของพี่ มา เอามารอแล้ว
มาแล้วครับ นี่สุดหล่อ สุดสวยของเรา
สวยๆครับ เยอรมันเชฟเพิร์ด นั่งลงนั่ง นั่งนั่งเร็วนั่ง นั่ง แม่พันธุ์หลักครับ
สวยครับสุดสวยครับสุดสวย ไปตัดไปคลิปใหม่
ปักเหรอปัก โตขึ้นมา นะแนะนำครับ ครับถามได้
มาดูกันดื้อหัวหน้ามาดูกัน
เยี่ยวอ่ะเดี๋ยวหนึ่งพื้น เยี่ยว
นี่ครับ นี่
นี่ปักสายสายมึน่สายน่ารัก
นี อืม อุ้ย อุ้ย อุ้ย
เอาใจคนชอบครับ ชอบแบบไหนบอกได้ครับตอนนี้ผสมแล้วตัวนี้ผสมแล้วครับ
อืม
มีคลิปไม่ได้อย่าดูคลิป ไม่เอาพี่นะ พ่อครับพ่อพันธุ์ พ่อพันธุ์หลักเลยตัวนั้น นี่แม่พันธุ์ก็ไม่หลักก็มีหลายตัวครับแม่พันธุ์เนี่ย นี่สปิทเราก็มีนะครับ หมาที่น่ารักมีให้เดี๋ยวไปดูตัวอื่นดีครับ ไปไปดูลูกเก็บเนี่ย ตัวนี้ ตอนเด็กๆจะเป็นยังไงไปดู ดูไหมครับเนี่ยเนี่ยโตมาจะเป็นอย่างนี้ครับ แต่มีลูกเดี๋ยวพาไปดูครับ เก็บไว้ตัวเดียว ไก่ก็มีนะครับวันนี้ไข่สี่ฟองด้วยไก่ไก่แบบ เรามีอีกนะครับเรา เรามีหลายสายพันธุ์นะครับ มาครับเข้ามา อยู่หลังบ้าน ดูดูโหดโหดน่ารักน่ารักมึนมึนมีครับ มาตรงนี้เลย นี่ครับตัวนี้จะดุดุสายพันธุ์ดุหน่อย นี่จะน่ารักเหมาะสำหรับแบบเลี้ยงเป็น ในห้อง พวก สไตล์แบบว่านักศึกษาคนทำงานเลี้ยงน่ารักน่ารักต้องพันธุ์นี้เลยครับ นี่ก็จะให้ลูกครับ เนี่ย เต้าหู้ นะครับ อาจจะปล่อยให้ดูเลย นะ ออกมา วิ่ง อู้ไปแล้วไม่ทันแล้ว ตัวนี้มัน ท้องครับ นี่ท้องครับ
ท้องเดือนแล้วเนี่ย
ท้องครับ
อื
นี่
ม
สายมึนๆต้องอย่างนี้เลยครับ มึนๆซนๆอะไรอย่างนี้ตัวนี้เลยครับ อย่างนี้ถ้าดุๆต้องเมื่อกี้เลย ตัวดำๆเมื่อกี้เดี๋ยวเอามาให้ดู เต้าหู้ นี่สายดุครับ
นี่ใส่ดุ
ดุครับแต่
ใส่ดุโอ้โห
ดุครับแต่ตัวเองเล็ก
โอ้โหใส่ดุมา
ดุดุมากครับดุมากเห็นไหมโอ้โหวิ่ง เต้าหู้โอ้ยไอ้ โอ้ยกู นี่ดุครับนี่ อนาคตดุแน่ นี่ครับสายดุ แต่ตอนนี้ <laughs> ยังเด็กยังเด็ก นี่ยังเด็ก
ขอราคาราคาตัวนี้ขอราคาตัวนี้ ตั้งราคาไว้ไว้กี่บาท
ราคาครับ ตัวนี้เป็นตัวเมียครับซื้อมาเลี้ยงเอง
ยังไง
เป็นแม่พันธุ์ไอ้ลูกตัวนั้นคือไปหมดแล้วครับ
อืม
ไปหมดแล้วนี่ เลี้ยงเองไว้ทำแม่พันธุ์ครับ ดื้อมึนๆนิดหน่อย แต่ยังไม่ดุยังไม่ออกอาการ
จะเป็นพันธุ์อะไรนะ
เพิ่งเยอรมันเชฟเพิร์ดครับ
เดี๋ยวมาเชฟเปิด
หรือภาษาไทยอาซิเชียน
นี่ครับ
นี่ นี่ยังเด็กเอ้ย เฮ้ย จะคิดเล่นอย่างนี้ครับแต่โตมาดุ เหมือนพวก
จะเหมือนจะเหมือนจะเหมือนตัวไหมตัวนั้นไหม
จะเหมือนตัวนั้นไหมเหมือนครับ
เหมือนเลย
เพราะสปีชีส์เขาสปีชีส์เดียวกัน
อืม
แต่นิสัยก็คืออยู่กับคนเลี้ยง
นี่ครับ
ครับเนี่ย
อเมริกันเชฟเพิร์ด
นี่ เยอรมันเชฟเพิร์ดครับ
นี่ครับ
ภาษาไทยอาซิเชียนครับ
ของของแท้ครับของแท้ครับ
ดูครับเอาใจคนรักหมามันต้องมีกับข้าวอย่างเดียว
<laughs>
มามามาดูที่บ้าน มีหลายตัวเฮ้ย
อืม
ถ้วยฟู นี่ผสมแล้วครับนี่ปัก
ปักชื่ออะไรฮะถ้วยฟูค่ะ
เนี่ย ชื่อถ้วยฟูครับ เป็นพันธุ์ปักครับ
ปัก
ปักครับ
พร้อมปล่อยแล้ว ปล่อยลูกกี่บาท
ปักก็ลูกได้ลูกคอกหนึ่งนะครับหมดครับ
ลูกเขากี่บาทนะ ข้อหนึ่ง
ก็เอ่อบอกราคาไม่ได้
อ๋อผมแน่เนาะ
<laughs> ติดต่อผ่านทางช่องได้ครับ
โอเคครับ
นี่ครับกันเองกันเองครับ
อืมจะได้
เราหมาบ้าครับ
จะได้พันก็ติดต่อมานะครับผ่านช่องอ้ายจิ๊บ Channel ก็ได้ครับ
ติดต่อได้ครับ ใช่ครับ
อืม
นี่สายไอ้ดื้อๆจะเลี้ยงให้ดื้อเลี้ยงให้มึนแล้วแต่คนเลี้ยงครับไอ้เนี่ยเนี่ยไอ้ตัวนี้
อันนี้อันนี้
ไอ้ไอ้พันธุ์นี้
อันนี้คือว่ามันมึนนะไม่
นี่คืออาเซเชียนภาษาไทยบ้านเราเรียกอาเซเชียนครับภาษาแบบเป็นทางการคือเยอรมันเชฟเพิร์ด แท้ครับ นี่เลี้ยงเป็นแม่พันธุ์ครับ เลี้ยงให้เป็น ขี้อ้อนเป็นอะไรเลี้ยงฟรีสไตล์ครับตัวนี้ เนี่ยจับได้ครับไม่ดุ เฮ้ย เองนี่มามึนเป็นดุไปแล้ว นี่
ไปครับเดี๋ยวเขาเราไป ชม ต่อครับ
ดูตอนโตก็ได้ครับตัวโตมี <laughs> บรรยากาศ
ครับนี่เจ้าของฟาร์มครับ เจ้าของฟาร์ม
กันเองราคาเบาๆครับ มีหลายสายพันธุ์เดี๋ยวมีอีกสายพันธุ์หนึ่งยังไม่นำเสนอเลย ยังไม่ผสมเลย เต้าหู้ ใช้ได้
เอา เอาตัวไหนมา บรรยากาศบ้านครับ
นะครับตัวนี้ เหมาะสำหรับเลี้ยงในห้องเลี้ยงอะไรซน ตื้อ แต่พันธุ์นี้จะเป็นแบบนี้นะครับสปีด เนี่ยดื้อ หน้าแหลมๆอย่างนี้ ขนปุยๆคนที่รับไอ้รัดขนปุยๆเลี้ยงในห้องเลี้ยงไว้เป็นเพื่อน กลับห้องเจอฮัลโหล how are you อย่างนี้โอเคครับพันธุ์นี้ ไม่ดุครับ แต่เรื่องเห่าโอเคเลย ต้องเข้าใจเขาด้วย เขาเห่าแน่นอนครับสายพันธุ์นี้ นี่ครับพร้อมผสมแล้วครับ เนี่ย ตัวนี้พร้อมผสม เดี๋ยวอีกสัก ไม่ถึงเดือนก็ไปผสมแล้วครับเนี่ย นุ่นลูกหมาซื้อมา <laughs> มึน ดื้อ สายดุ แล้วแต่คนจะเลี้ยงด้วย ตัวนี้สปีดครับ มีอยู่สองตัว
สวยอ่ะ
นี่ครับ สปีด แต่ ต้องรำคาญเสียงเห่าเขาหน่อยครับ เขาไม่ยอมใครง่ายๆ มีแค่นี้แหละครับที่บ้าน แล้วก็มีนกพิราบที่บินไปบินมา
ครับ
เล่นอย่างนี้ครับ
นี่ครับรอบบ้านครับนี่ครับ บักดื้อ
นี่ครับ ปล่อยอย่างนี้ฟรีสไตล์ครับ หมาจะได้ไม่ซีเรียสไม่โมโห เลี้ยงสบายๆครับ อยู่ด้วยกันได้ครับ ตอนแรกมาตัวเล็กกว่านี่โตแล้วครับ